อากาศเข้าอะลองดูอากาศเข้าไหม
สวัสดีครับ
ถ้าดูดอากาศเข้าก็ยิ่งชื้นเลย
พบกับ SALAMANCA OG ออโต้ดอกไม้โรมัสสมุนไพรดอกไม้โรมัสนะครับ
ตอนแรกมีทั้งอากาศเข้ามีทั้งอากาศออกเลยเห็นยัง
วันนี้จะมาพบกับ
มีทั้งตัวอากาศออก ดูดออก ดูดเข้า
เก่ง
มึงเลือกใช้แค่ปุ๋ย
มีหมดมี
นั่น
หมัก
ดอกนิด
ตรงนั้นเดียว
หมดเลย
เดียว
เพราะว่าทุเรียน
พอพอ
เยี่ยวเล่นท่า
ดีๆหาไม่ได้ไง
มีดูดชื้นดีๆ
ที่มัน
หลวงก็ปิด
มัน
25
เต็นท์แล้ว
กระบวนการ
คน
ก็
ของ
วะปอ
ให้ดูดดูดเข้าได้
มันนั้น
นะครับ
เลยหลวง
เพราะว่าส่วนส่วนอื่น
ดูดเข้าก็ไม่ได้แอร์เลย
ดูการโมครับ
คือทำเองได้หมดเลย
ปิดเต็นท์เบิร์
ใช่
ดูดดูดตรงแอร์เลยได้ไหมดูดลงแอร์ลงมาเลย
อ๋อ ดูดลมแอร์ลงมาใช่ไหม
ดูดลงแอร์ลงมาเลยได้ไหมต่อจาก
อืม
ต่อจากแอร์เลย
ต่อจากแอร์ลงมาเลยให้มันเข้ามาผมว่าน่าจะได้เย็นอยู่แล้วก็เปิดเปิดเต็นท์สักสักนิดสักนิดนึง
อืม
ให้
ไม่ถ้าดูดลมแอร์เข้าไปนั้นเราสามารถดูดออกไปได้ด้วยเลย แต่
เดี๋ยว
แต่ระบบ
แม่งท่อโคตรใหญ่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยค่อยมาเปิดเอาก็ได้เต็นท์
อินทรีย์ของมันนั้น ถูกหลักเป๊ะเลย
อีกทีนึง
แต่หลวงมันอยากเปิดเต็นท์นะเปิดแบบเปิดเปิดเต็นท์เปิดเต็นท์ไว้แบบให้แอร์มันเข้าแบบนั้นนะ
หลักการ ดีๆเลยอ่ะ ของที่มันใช้นั้นต้องดีกว่านั้นแต่ว่า
ถ้าแบบนั้นก็ได้อยู่หรอกแต่ว่ามันจะมันจะคุมยากหน่อยเพราะว่ามันทั้งห้องไงหลง
แต่ว่า แต่ว่าอยากดูดชื้นให้มันลงนี่ CO2 เดี๋ยวค่อยว่ากันไง
แต่ว่าผมว่าตรงนั้นนั่นได้น่าจะได้อยู่ถ้าดูดชื้นเฉพาะตรงนั้นนั่นได้อยู่
อืมมัน มันกำลัง
ไหวอยู่
หลง
ยังเย็นเย็นแล้วถ้าเย็นแล้วก็ยังอยู่ดูดชื้นได้อยู่เฉพาะตรงนั้นนะเฉพาะในเต็นท์นะได้อยู่ถ้าหลวงเปิดเต็นท์นะ
เชื่อผู้
เจ้าสายหลุดครับ
อืม
ตัวใหญ่อยู่สิบสองลิตร
แต่แต่ถ้าถ้ามันผ่านผ่านเลยแต่ถ้าถ้ามันถ้าใช้ CO2 มันมันจะแย่หน่อยนะหลวงห้องหลวงมันหลวงนอนด้วยนะแต่ว่า
มันกำลังลงไอ้นั่นน่ะหลงเชื่อใน คนมาไอ้เนี่ยเออแบบ
แต่เราถ้าใช้ CO2 เราต้องเปิดแค่แปดร้อยอ่ะ
ยังรู้อะไรไม่มากไงแล้วเห็นอะไรวือๆมันก็ว้าว
เจ็ดแปดร้อยอ่ะถ้ามากกว่านั้นมันไม่มันอันตรายเราไง
ไม่ไม่ ถ้าถ้าถ้าปลอดภัยที่สุดหลวงก็ต้องปิดเต็นท์ใช่ไหม
อืม
อืม แต่ถ้าเราเราต้องเปิด CO2 ตั้งไว้แล้วเราค่อยเข้าไปดูอะว่ามันขึ้นที่เท่าไหร่
เออคุมคุมหน้าห้องเลยมันจะมีตัววัดหน้าห้อง
เรา ใช่
อืม
ถ้าแบบนั้นผ่านวัดหน้าห้องผ่านกว่า
ใช้ตัววัดหน้าห้องได้ประมาณแปดร้อยถ้ามันนิ่งๆนั่นหรอ
ใช่หรอ
ใช้ตัวสี่ร้อย
เราต้องให้นิ่งอยู่ที่แปดร้อยอย่าให้ไปถึงพันอะไรแบบนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ ซื้อซื้อตัวที่ว่ามันจะมีตัวสี่ร้อยล่ะผมเคยซื้อตัวสี่ร้อยบาทนั้น
มึงก็คอยดูมันรับฟังปัญหาเอาดูอาการถ้าเกิด
มันไม่ตรงกันหรอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเจมันไม่ใช่
ต้องซื้อตัวหลัก
เอียง
ว่างขนาดนั้นดิ
พันนะ
เออประมาณหลักพันขึ้นหรือไม่ก็แปดร้อยขึ้นที่ผมเล่นอยู่ตรงนั้น
เออ
ผมนั่นแหละผมดูไว้ของเสี่ยวหมี่กันสองพันห้า
มันมันไม่ค่อยแม่นนะนะ
ถ้าสองเซมีก็ได้สองพันห้าร้อยนั้นนะ
ที่ว่าวัด PM ด้วยสองจุด PM สองจุดห้าแล้ว
สองพันห้าได้อะ
โอ้ยังไม่ยังไม่แม่นเลยเว้ยถ้าแบบนั้นอะมันใช้ได้แป๊บเดียวมัน
ก็วัด
มัน
ใช้แบบ
แล้วก็
จะหลาย
นั้น
จะมีที่จอพันห้าอันนั้นก็น่าก็น่าโดนกัน
อย่าง ผมไปจองนั้นแพงเลย
พัน
ถ้าแบบ
พันห้า
พัน
จอ
เลยเหรอ
พันห้า
พันห้าเลยเหรอของอะไรอะ
เสี่ยวหมี่นั้นสองพันห้าอยู่
สองพันห้า
อืม
อืม
ผมนี่ผมดูไว้ ผมดูไว้ แต่ว่าผมผมผมกะว่ายังยังหรอกเดี๋ยวค่อยค่อย
เออกูดูการใส่ดินการเลือก การเลือก
รถลักช้อปปิ้งรถช้อปปิ้ง
ซื้อกระถางมาใส่ดินแค่นั้น
ลงซีนห้องถ้า
เอาใส่ตะกร้าเหมือนกันใส่ตะกร้าแล้ว
มันไม่ใช่
นี่อันนี้ที่เนี่ยที่ผมที่ผมดูไว้
ถ้าใส่ในตะกร้าแล้วอะ
อ่า
นี่มีตัวนี้ตัวหนึ่งพันประมาณพันสี่ร้อย
ซื้อกระถางห้าแกลลอนใส่ดินแค่นั้น
เอออันนี้ผมว่าตรงอันนี้พันสี่ร้อยผม
ไม่สมควรกับแอร์พอร์ต
นี่อันนี้สองพันห้าตัวนี้สองพันห้า
ว่าตรง โอ้โอ้ยสองเออมีสองพันห้านี่ตัวตรงนี่
ต้องเหลือนิดนึงอ่ะ
ดู
ผมว่าตรงเว้ยของแบรนด์
มันมันโชว์
เออของแมนเซมี
ของแบรนด์น่ะ
ใส่
เนี่ย
มันน่าจะแบบไม่ไม่
ข้างใน
มึงดูนี่ดูขนาดนี้เลยสองพันห้าดูหือ
ไม่ค่อยแข็งดูชิปดูชิป
มันโชว์ไอ้พวก
ดูมันมีชิปมีอะไร
สองพันห้าแรงนะเว้ย
เออแบบนี้น่าจะตรงไว้
สองพันห้าราคาเลงนั่น
แล้วแบบ
แต่สองพันห้า
มีตัวห้าพันก็มีนะ
หลายดีนี่
ตัวห้าพันก็มี
ตัวห้าพันแต่ว่ามันมันมันเกินความจำเป็น
นี่ถ้าเปรียบนี่อะไร
เออ
ของของ
นะ
แต่ถ้าผมว่ามันเกินไปถ้าเกิด
ถ้าซื้อห้าพันเราไปซื้อเครื่องควบคุมเลยดีกว่า
เออถ้าเกิดเราเป็นแบบแบบนู้นเลยซื้อ
นี่นี่นี่ตัวตัวนี้สี่พันนี่ของเซลมีกัน
ลองเอาไหมบุหรี่น้องให้
นี้ดีจัด
นี่ตัวนี้ของเซลมีเป็นเป็นอะไรด้านหลังนั่นเห็นไหม
อะไรวะ
อืม
นะเป็นแผงอะไรไม่รู้เป็นท่อด้านหลัง
ไม่ใช่โน่
อืม
นี่เป็นทรงนี้
อืมเออตั้งมันก็ไม่ใหญ่นะ
เออตั้งมันก็ไม่ใหญ่
แบบว่าตั้งแขวนได้ตั้งอะไรตั้งพอตั้งได้
อืมอันนี้อันนี้สี่พันกว่าบาทอยู่
ในเดน โอ้สี่พันกว่านี่ก็
โอเค
รัวๆเลย
อันนี้เครื่องเครื่องดูดชื้นที่ผมว่า
เอจะไปทำคราฟให้
อ่าอ่าอ่า
ของเซลมีนี่ผมว่าน่าจะอันนี้อันนี้ตัวตัว
ทำคราฟหมายถึง
อุ้ย
ใหญ่เลย
อะไรวะ
อันนี้ละผ่าน
สามสิบ
ของทำ
อันนี้
นี่
สามสิบ
สามสิบ
เนี่ยที่กูจะซื้อนี่
เก้าพันไหมอะเนี่ยแบบเนี้ยที่
ไอตอนใช้อะ
แปดพัน
มึงบอก
อืม
แต่ว่าถ้าผมเอาผมกะว่า
อุ้ย
แปดพัน
ผมผมผมอยากได้ตัวสัก
ตอนใช้ขายของนั่นแหละ
สิบห้องแค่นี้ผมว่า
สิบสองก็พอแล้ว
เออใช่ใช่ใช่สิบสองสิบสองลิตรพอแล้วหลวงถ้าเกิดดูดเยอะเกินบางทีมันแห้งเร็วอะ
สิบสองน่าจะพอ มันมันก็สิบสองลิตรมันก็น่าจะ
ไม่ต้องหวังแล้วมันน่าจะซื้อดีวีดี
เยอะแล้ว
น่าจะน่าจะใหญ่แล้วเออเออ
เยอะแล้วสิบสองลิตรนั้น
เยอะเยอะ
ไม่รู้นะความแรงเราไม่เคยใช้ไงเรื่องของ
เยอะแล้ว
เออไม่แต่ผมว่ามันจะร้อนกันนะหลวงถ้าเกิดตัว
เรื่องเราเรา
เยอะเยอะตัวใหญ่มันร้อนนั่นหลวงผมบอกให้ถ้าแบบ
ใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่มันต้องมีสวิตช์แยกเลย
เป็นร้อย
ถ้าถ้าตัวใหญ่ๆไอไอที่แบบยืนแล้วครึ่งตัวนะมันต้อง
ใช่
โอ้ย
มีมันต้องมีสวิตช์ไอ
เออต้อง
ใช่มันต้องมันต้อง
ที่ว่าไว้เป๊กแป๊กตัดไฟอะ
เออเออ
มันต้องมีตัวนั้น
เออไอเออไอ
ใช่
สวิตชิ่งนะใช่ใช่
ที่ว่าเหมือนหน้าห้องนั้น
ใช่มันต้องมันต้องมีทางคัดเอาของมันอีกต่างหาก
คัดเอาอาใช่ มันต้องมีตัวนั้น
เออมันต้องทำคัดเอาของมันไว้ถ้าตัวแบบเป็นร้อยลิตรเลย
อืมอืม
มันเป็นโรงงานอุตสาหกรรมไง
อืม
ถ้าแบบเนี้ยเอามาตั้งตั้งใช้เสียบปลั๊กได้
เออพอจะปักพอได้อยู่
แล้วมันควบคุมเราก็ตั้งไว้แต่เราจะเอาชื้นที่อยู่ที่หก
มัน
อ่าตั้งว่า
สิบแล้วก็ตั้งมันกับดิจิตอล
ตั้ง
พอพอมันเออหกสิบมันก็ตัด
มัน
ตั้งปิดเปิด
ใช่ใช่มันตัด
เออ
ตั้งปิดเปิดในโทรศัพท์ก็ได้ไว้ยเสี่ยมี่อะ
อืม
มันที่มันแพงอะตั้งกับปิดเปิดกับโทรศัพท์หรอกเว้ย
อืม
นี่นี่นี่มันมีไออะไรนี่นี่นาฬิกอันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อที่หลวงตั้งไว้อะ
ไหนวะนี่มันมีเครื่องเมื่อกี้เครื่อง CO2 ที่ว่าสี่พันนั้นเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ อ๋อแอมมอนิเตอร์
อันนี้อันนี้นาฬิกา อันนี้ CO2 ที่ว่าสองพันห้า
อ๋อนี่แอปของมันเอาเหรอนี่
อ๋อ
ใช่
ลองแอปของมันใช่ไหม
มา
ผมมีอยู่เครื่องเดียวผมมีนาฬิกานี่
อ๋อ
มันไปเห็นช่วงบ้านอาจารย์ทองดอก
นี่ผมมีนาฬิกาตัวนี้เดี๋ยวผม
อ๋อ
พอดีช่วงมันอยู่
เอาให้ดู ผมว่ามันสวยดีผมก็เลยซื้อมาไว้ปลูกไว้อะไรด้วยไงแล้วมัน
อ๋อใช้ตั้งนาฬิกาด้วยอะ
อืมนี่ตัวนี้แล้วมันก็มีอุณหภูมิไหนแล้วเลขผมชอบเลขมาไหนเลขมันสวยอะ
อืม
เอ้ยเอ้ยมีไฟด้วยเหรอ
เอ้ยมีไฟด้วย
คลาคลาสสิกอะฮะ
เอ้ยผ่าน
เอ้ยผ่านเอ้ยสวยแล้ว
ผ่านผ่านหลวง
ผมว่ามันเลขมันสวยอะเลขมันคลาสสิกอะเลข
เอ้ยมันขึ้นขึ้นเร็วอยู่ความชื้น
ลดลงไปเลย
ฮะ
ความชื้นขึ้นเร็วอยู่แป๊บเดียวนี้เมื่อกี้หลวงมาปุ๊บปุ๊บ
อืม ลองซื้อกี่บาทนี่
เจ็ดสิบกว่าปุ๊บเมื่อกี้ขึ้นแล้ว
สี่ร้อยกว่าบาท
พอเอาออกมาตากตากในเดียวสี่ร้อยกว่าบาทห่างกันไหม
แบบนี้ไหมว่าตรงตรงตรงกว่า
เออต้อง
เออ
ตรง
ต้องกว่า
ไอ้เหี้ยซื้อของ
ตรงกว่าตัวตัวเดิม
ของเราของเรา
แล้วก็มี
ซื้อของ
ของเราหนึ่งนาทีนั่นครึ่ง
เหี้ย
เออ
นาทีนั่นกว่าจะเปลี่ยนทีนึง
แล้วก็มีตัวเล็กอยู่แขวนไว้ที่
แสดงว่าทุนไอ้
อันนี้ของเสี่ยวมีกัน
แถว
โน่อะสูงเลย
ไหมนี่เหรอ
อืม
เออเดี๋ยวผมไปลองโดน
ของเสี่ยวมี
เดี๋ยวพวกนี้แค่ได้
บ้างวะ
ผมว่าสีมันมีสีฟ้าสีเขียวสีขาว
แค่ได้แบบ ต้น
ผมมันผมว่า ผมมันกะว่าไม่ได้ซื้อมาวัดอะไรแต่ว่าไหนไหนซื้อแล้วมันเราแค่ดูนาฬิกาแต่เราได้เลือกฟังก์ชันที่มันมีด้วยก็
มัน
โอ้โห
เออเออใช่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 หลวงปู่สุข
ดีไปไงก็ถือว่าได้เปรียบไป ก็ก็ถือว่าแบบเราได้กำไรจากตรงนี้
อืมอืมอืมเราได้ใช้เราได้ใช้สองสองสามอย่าง
ผมมันชอบรูปผมมันผมมันชอบรูปทรงมันไงผมชอบรูปทรงของอันนี้อะนี่
เออ มันเล็กมันพอดีอะกับทันรัดอะนะ
มัน มันมันต้องตั้งกับ
อืม
กับโทรศัพท์นี่มันมันตั้งนาฬิกาได้นี่
อืมมีปลุกอะไรได้กันอ่ะ
เนี่ยปลุกตั้งปลุกได้
เหมือนเรานับถอยหลังเวลาก็ได้ใช่ไหม
แล้วก็นี่ตั้งแบบเสียง
อ๋อ
มันมีให้หกเสียง
อ๋อ
ปู่สูเอง
อันนี้เสียงเสียงอันนี้
อืม
ก็สวยอยู่นะแต่
มันมีให้เลือก
ปกติของห้องแอร์
มันมีให้เลือก
อ๋อ
ก็ดอกอินทรีย์อยู่
เสียงไงเออว่าเสียงอะไรมันมี
อ๋อ เอ้ยเก่าอ่ะ
มันตั้งตั้งเวลาอะไรได้อย่างแล้วผมชอบดีไซน์มันไหน
เออ
เรื่องของเรื่องที่ผมผมชอบผมชอบดีไซน์มัน
อืม
ถ้าสมมติมันปลุกปุ๊บเรากดเรากดทีนึง
อืมเห็นมันเห็นแปลกตาหรอก
ถ้าเรากดทีนึงนั้นมันจะอีกสิบนาทีมัน
อืม
สามต้นในกระถาง
จะปลุก
บุกซ้ำ
เดียว
แต่ถ้า
เลยไหม
อีกสิบนาทีแต่ว่าถ้าเรากดสองทีปุ๊บ
อ่า
เวลานั้นจะหายไป แล้วก็มันจะไปปลุกเวลาอื่นของเรา
อ๋อแต่ข้ามข้ามไปนะ
เหมือนกับมันจะไม่เลื่อนให้สิบนาที
มันจะข้ามไป
มันมันจะข้ามไปสมมุติเราตั้งเก้าโมงสิบโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงสมมุติถ้ามันปลุกเก้าโมงรอบนึงแล้วถ้าเรากดทีเดียวเก้าโมงสิบนาทีมันปลุก
อืม สิบนาทีอีก
แต่ถ้าเรากดสองทีปุ๊บมันจะไปปลุกค่าสิบโมงเลย
ไปสิบโมงนะอ่าอ่าเออผ่านเงี้ยนะ
มันมันผมว่ามันที่
ได้ใช้หลายอย่างไงฟังก์ชันมันไง
ที่ผมซื้อผมชอบดีไซน์มัน
อ่า
อย่างเดียวผมชอบเลขมัน ผมชอบเลขมันนี่เลขมันสวย
เออเลขมันก็ชัดกันนะ อ่า
ผมว่าคลาสสิกดี
มาก
อืม
สี่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยสามร้อยสามร้อยเก้าเก้าอะไรแบบเนี้ย
ได้ อ่าเดี๋ยวผมไปกดมั่ง
แต่พอตั้งเวลามันตั้งกับโทรศัพท์นี่พอเราเข้าปุ๊บมันก็ขึ้นในโทรศัพท์เลย
อ๋อ อ๋อเอ้ยผ่านนะผ่านผ่าน
นี่มันมีอุณหภูมิที่ว่ามันเหมือนเป็น
ทำโทรศัพท์ไง
ไปนะ
กำไรให้เราอะ
มีกำไรให้กันเหรอ
กลับแล้วนะ
ไม่มัน
ดีหาว่าดี
อ๋ออ๋อ
กำไรให้จาก
เออจาก
อุ้ย
นาฬิกาเราอยากได้
นาฬิกาใช่ไหมเออ
ตีหนึ่ง
นาฬิกา
เหมือนเรา
ห้าสิบ
แต่มัน
ซื้อนาฬิกาอย่างเดียวเดี๋ยวเราซื้อนาฬิกาปุ๊บได้
อุ้ยดีหนึ่งห้าสิบนะ
โอ้ย
ดีวัดแล้วกัน
ไอ้เครื่องวัดอุณหภูมิ
ตีหนึ่งห้าสิบแล้วเว้ย
เอออย่างนั้นเดี๋ยวไป
โอ้ยดีหนึ่งห้าสิบ
กลับวะ
ไป
นี่ดีหนึ่งห้าสิบว่าแล้วทำไมว่า
กลับแล้วนั่นอีกนิดนึงนะ
ตอนนั้นสวยหมดเลย
นะ
ว่าแล้วทำไมกูถึงเหวอจังวะตีหนึ่งห้าสิบแล้ว
มึงมันเหวออยู่แล้วไอ้เหี้ย
ตีหนึ่งห้าสิบแล้วกูเหวอจัง
อืม
เหวอเลยตีหนึ่งห้าสิบ
เอาอีกดอกเอาเอากลับแล้วเอ็ม
ยังเลยเอาไว้ให้ตัวเอง
ไหนอยู่ไหนเอ็มแค่ไหน
โอ้โหแข็งโป๊กเลย
เฮ้ยไก่ไก่ไก่นี่ลอยได้นะ
อ่าอร่อยอร่อย
ลอยลอยเออหลวงลองทอดแล้วนี่ถุงที่สองแล้วเดินหลวงว่าอืมไม่ลอยวะขอบุหรี่ทีเอาใส่ไปในนั้นเลย
กินเอากำลังออกเอง
เอาคำลาดิคำลานี่หลบไปก่อน
เกมเดี๋ยวจะต้องไปตัว
ลงที่ซ้ายก่อน
โอเค
มันไม่ล้ม
โอเค
กลับบ้านละ
เฮ้ย
ไปถามมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ มันมีคนมาเล่าให้ปอนฟังไง ปอนก็เลยว่าแล้ว ปอนไปเปิดราคาตอนไหนนั่นแหละเออปอนก็เลยงงว่าปอนไปเปิดราคาพี่ตอนไหน
เนี่ยครับ อดีตเก่งไปสิบสองตอนนี้เป็นยี่สิบห้าคนวะบอแล้วครับ
น่าจะสองสามวันเนี่ย จันทร์อังคารพุธนี่แหละเรื่องของไปไหมขึ้นรถ
อ่า
ขึ้นรถ ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ
มา
ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ
เอามาจริง
มันต้องอุ้ม
อ่า
ถ้ามันดีใจสุดๆ มันจะกระโดดขึ้นไปเอง ถ้ามันอยากขึ้นไปจริงไปแบบ
มา วันหลังวันหลังวันหลังเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกให้หลวงเดี๋ยวผมค่อยมาละ
ครับครับครับ
เอ้ยเอ้ยเอ็มไปพร้อมกันไหมเอ็มรอรอ
อ้าว เอ็มยิงยิงกระต่ายแล้วแล้ว
รอเอ็มไป
ออกทางนี้ได้
สามขึ้นรถกูแน่
ออกทางนี้ได้หมาไม่ยิก
นี่ออกทางหลังนี่น่ะ
อ๋อ
โอ้ยแก
เดี๋ยวเอ็มพาออกไป
ออกข้างหลังมาไม่ยิงเว้ย
เออ ไปทางหลังไงเดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่ทางนี้อะวันก่อนใครออกทางนี้ไม่รู้ที่ตรงไปด้านหลังนี่
เอามีคนมาไปทางนี้อะ
วันก่อนใครไม่รู้บอกบอกทางหลังได้มันไปตรง
ผมไง
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
อันนี้ตรงไปบ้านพี่พี่แมงเลย
เอามาเป็นแรงเลย
เอาเอามาไปก็เรียบร้อยเลย เออมาที่ไม่เรียบร้อยเลย
ตามมา ตามมาเร็ว
นี่เข้าสงครามเลยนะ
บ๊ายบายไปหลวงขอรถ
ครับผม
ไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเที่ยวใหม่
ขับรถดีๆ
นะครับ
ได้ได้
นะครับลอง
ครับผม
ไปสามเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คนเราจะวะบอสสักแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่โอ้ทางนะครับ
ทางโดด
ทางกูมาฆ่าหรือเปล่าเนี่ย
เทวดาผ่านฟ้าเอง
นี่นะครับท่านผู้ชมครับทุกคนดูไว้ถิ่นบาตานีครับ
คนวปอ
ถิ่นบาตานีอะไรนะ
คนวปอแก๊งคนวปออะ
แค่คุณละบอครับ มีทั้งหมดตอนนี้ห้าสิบหกวะบอครับ
เออคนวปอเฮ้ยออกเนี่ยเผื่อ
เอ้ยเอ้ย
เผื่อจะมา
เอ้ย
วปออะวปอออกข้างที่อะวปออะที่คนวปออะเดี๋ยวที่คนวปออะเจอไหมเจอไหม
เอ้ย ลืมคาราเบลนะครับ เก่งที่ไม่สอบ นี่ดูครับเรางานที่อยากไปได้อยากไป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 
ยาตรงไหนนี่นี่หลังตัวตรงไหนนี่
ไอ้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 ดูไอ้บ่าวไอ้บ่าวอยู่ไหมไอ้บ่าวอยู่แล้วไหมไอ้บ่าวอยู่แล้วไหมไอ้บ่าวอยู่ไอ้บ่าวอยู่ด้วยไอ้บ่าวเอามาเด็กๆ
กลับบ้าน
ไม่ไม่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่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 
ไม่ไหวแล้วกลับบ้านด้วยไปไปไปต้องพอ
ไม่ไม่ดูดูไอ้สามนี่เลย
สามสิบห้าวันพอ
ดูไอ้นี่ไงเจ๊กูกระโดดไม่ไม่ไม่เฮียด
ไมู่เรียนสามห้าเท่านั้นพอ
มึงพากูไปหานิ่งอะไรมึงหานิ่งนิ่งกะนิ่งอะกะนิ่งกะนิ่ง
สามสิบห้าคนแล้วพอ
อันนี้ฝากทุกคนตอนนี้ก็ตีหนึ่งห้าสิบห้าแล้วนะครับผมยังมาเฟี้ยวรถกับรถเฟี้ยวเฟี้ยวกันนี่แล้วไปตาดีครับตาดีก็อย่างเงี้ยครับ
เกียร์สี่ไม่เบรกครับ
เจอกันได้ครับ
เกียร์สี่ไม่เบรกครับเกียร์สี่เกียร์สี่ไม่เบรกครับ
อะไรนะ มีเอฟซีพีพีนะครับพี่พี่
เกียร์สี่ไม่
รัตภพรัตภพจัดเกิดครับถ้าพวกเราจะเกิด
เกียร์สี่ เกียร์สี่ไม่เบรกครับเกียร์สี่ไม่เบรก
เอฟซีพีครับบวกบวกบวกมาเล็กแล้วครับพี่
สี่เกียร์สี่ไม่เบรกครับ
เออเจอกันครับทุกคน